สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินแปลงสวยราคาถูกโซนกาญจนบุรีค่ะ ที่ดินของเรานะคะ ติดถนนสาธารณะถึง 3 ด้านเลย ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวย นี่ค่ะ ตรงที่ดีมยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นถนนคอนกรีต 2 เลนค่ะ ภายในที่ดินเราปลูกต้นปาล์มไม้เศรษฐกิจทุกอย่างไว้พร้อมเลยค่ะ เนื้อที่ 18 ไร่ 1 งาน 54 ตารางวา อยู่ตำบลหนองตากยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ บรรยากาศดี สาธารณูปโภคพร้อมเลยนะคะ น้ำประปา ไฟฟ้าล้อมรอบที่ดินเราเลยค่ะ ที่ดินเราอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้านเลย ห่างจากถนนสายหลักหมายเลข 4002 นะคะ เพียง 500 เมตรเท่านั้นค่ะ การเดินทางสะดวกสบาย ต้นปาล์มตรงนี้เราก็ปลูกไว้หลายร้อยต้นเลย เก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ มีเพื่อนบ้านผ่านไปมาตลอดทั้งวันเลยค่ะ เป็นโฉนดนส4จครุฑแดงพร้อมโอนเลย ขายเพียงไร่ละ 320,000 บาทเท่านั้นนะคะ ต้นปาล์มของเราค่ะ เก็บผลผลิตได้เลยค่ะ นี่ตรงที่ดิมชี้อยู่ เริ่มออกผลผลิตแล้วนะคะ ภายในที่ดินเราปลูกต้นปาล์มไว้หลายร้อยต้นเลยค่ะ และยังมีไม้เศรษฐกิจต่างๆอีกเยอะเลย ถนนเส้นนี้นะคะ ทางทิศตะวันออกค่ะ กว้างติดถนนอยู่ที่ 178 เมตร เดี๋ยวดิมจะขับรถพาชมถนนทั้ง 3 ด้านที่ล้อมรอบที่ดินเราเลย ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนคอนกรีต 2 เลนค่ะ ทางทิศตะวันออก ที่ดินเรากว้างติดถนนทางทิศตะวันออกนะคะ อยู่ที่ 178 เมตรเลย ที่ดินของเราเป็นที่เนินชายภูเขาค่ะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ อยู่ที่ 87 เมตรเลย แถวนี้ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมเลยค่ะ ส่วนด้านหน้าของที่ดินตรงนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งของถนนสาธารณะค่ะ อยู่ทางทิศใต้ ก็ติดกับถนนคอนกรีต 2 เลนเช่นเดียวกัน กว้างติดถนนสาธารณะเส้นนี้นะคะ อยู่ที่ 206 เมตรเลยค่ะ ด้านข้างก็ปลูกพวกต้นไผ่หวาน ทำสวนทำการเกษตร มีไม้เศรษฐกิจต่างๆ หลากหลายชนิดเลยในที่ดินเรา แล้วก็มีปลูกพวกพืชผักสวนครัวนะคะ เก็บผลผลิตขายได้เลย นี่ค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของที่ดินเราทางทิศตะวันตกตรงนี้นะคะ ตรงที่ดิมเลี้ยวอยู่ ทางทิศตะวันตกค่ะ จะเป็นถนนลาดยาง2เลนเส้นนี้เลยนะคะ ที่ดินกว้างติดถนนลาดยาง2เลนอยู่ที่100กับอีก3เมตรค่ะ ทางทิศตะวันตก ส่วนด้านหลังของที่ดินเราก็ติดกับบ้านสวนของเพื่อนบ้านค่ะ ภายในที่ดินนะคะ จากคลิปวิดีโอมุมโดรนตอนต้นคลิป ปลูกต้นไม้ไว้เต็มพื้นที่เลยค่ะ วิวภูเขาสวยบรรยากาศดี การเดินทางสะดวกสบายมากๆ ด้านข้างของที่ดินเราก็ติดกับที่สวนของเพื่อนบ้านตรงนี้เลยค่ะ นี่ประตูรั้วเป็นประตูรั้วของสวนเพื่อนบ้านที่ติดกับที่ดินเราเลยนะคะ แนวเขตก็เริ่มตั้งแต่ ล้อมรั้วลวดหนามค่ะ ฝั่งที่ดิมยืนอยู่ตรงนี้เป็นทางทิศตะวันตกนะคะ กว้างติดถนนคอนลาดยาง2เลนอยู่ที่103เมตร น้ำประปาเป็นประปาหมู่บ้านไฟฟ้าล้อมรอบที่ดินเราเลยค่ะ จากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ มายังที่ดินเราเพียง113กิโลเมตรค่ะ จากวัดโกกตาลอด โรงเรียนบ้านโกกตาลอด วัดสะกอยค่ะ ห่างเพียง 950 เมตรเท่านั้นนะคะ จากเทศบาลหนองตากยาค่ะ ตลาดร้านค้าเซเว่นอีเลฟเว่นร้านค้า CJ ธนาคารปั๊มน้ำมันนะคะ ห่างจากที่ดินเรา เพียง 13 กิโลเมตรค่ะ จากร้านกาแฟมีนากาแฟนะคะ วัดถ้ำเสือ ตัวเมืองท่าม่วงนะคะ อยู่ที่ 26 กิโลเมตร จากมอเตอร์เวย์ด่านท่าม่วงนะคะ มายังที่ดินอยู่ที่ 46 กิโลเมตรค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินปลูกต้นไม้ไว้เต็มพื้นที่นะคะ ติดถนนสาธารณะถึง 3 ด้านเลย เหมาะที่จะซื้อเก็บทำสวนทำการเกษตรหรือว่าปล่อยเช่าก็ได้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันภายในที่ดินเราปลูกต้นไม้ไว้เต็มพื้นที่เลย เนื้อที่ 18 ไร่ 1 งาน 54 ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลหนองตากยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ราคาขายเพียงไร่ละ 320,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลยค่ะ เป็นโฉนดนส4จคุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ ฝั่งตรงข้ามของที่ดินเราก็มีบ้านของเพื่อนบ้านชาวบ้านกระจายกระจายกันอยู่ล้อมรอบที่ดินเราเลยค่ะ ราคาถือว่าไม่แพงเลยนะคะ ติดถนนสาธารณะถึง 3 ด้าน ใกล้กับถนนสายหลักหมายเลข 4002 เพียง 500 เมตรเท่านั้น จากถนนสายหลักค่ะ เข้ามายังที่ดินเราก็เป็นถนนลาดยางทั้งหมดเลย สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางเลยนะคะ การเดินทางสะดวกสบายเลย ตรงนี้ค่ะของที่ดินเพื่อนบ้านชาวบ้านนะคะ ก็เช่าทำสวนทำการเกษตร ส่วนด้านในตรงกลางของที่ดินนะคะ ก็มีบ้านหนึ่งหลังเป็นบ้านหลังเล็กๆ สามารถเข้ามาอยู่พักผ่อนก็ได้นะคะ สนใจติดต่อ 0870060727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตา หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ติดถนนถึง 3 ด้าน แปลงนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยนะคะ ตามผังที่ดินที่ดีมแนบไว้ด้านซ้ายมือด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ จะซื้อเก็บก็ดี ปล่อยเช่า ปลูกไม้เศรษฐกิจ ทำสวน ทำการเกษตรได้ทั้งหมดเลย ภายในที่ดินเรามีต้นไม้เยอะมากๆ หลากหลายชนิดเลยค่ะ มีทั้งไม้เนื้อแข็ง ไม้เศรษฐกิจ ไม้ประดับ พืชผักสวนครัวต่างๆ เก็บผลผลิตได้เกือบทุกต้นเลยนะคะ ที่ปลูกภายในที่ดินเรา ที่ดินเรามองเห็นวิวภูเขาสวยค่ะ บรรยากาศดีมากๆ ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานเลยนะคะ การเดินทางก็สะดวกสบายไม่เปลี่ยวค่ะ หาของทานได้สะดวกเลย จากปากทางก็มีร้านค้า ร้านอาหารนะคะ นี่ค่ะ แนวเขตของที่ดินเราติดกับเพื่อนบ้าน จะทำสวนทำการเกษตรก็ได้ค่ะ วิวภูเขาสวยๆแบบนี้เลย ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จากวิดีโอเราปลูกต้นปาล์มไว้หลายร้อยต้นเลยนะคะ ภายในที่ดิน ส่วนตรงกลางก็เป็นพวกไม้เศรษฐกิจต่างๆค่ะ ส่วนด้านข้างฝั่งที่ติดถนนลาดยางนะคะ ก็จะเป็นที่ราบ สามารถปลูกพวกพืชผักทำการเกษตรได้เลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมาก เพื่อนบ้านกระจายกันล้อมรอบที่ดิน สาธารณูปโภคพร้อมเลย ไร่ละ 320,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ